บทที่ 52 การที่จุฑารัตน์นรราชภักดีหายเงียบไป ไม่กลับมาอยู่ที่บ้านพวงแขดังที่คาดคิดไว้ทำให้นางชุ่มเกิดความกังวลวิตกทุกข์ร้อนเป็นอันมากยิ่งกว่านั้นหลังจากอนุจิตเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วนางชุ่มกลายเป็นคนว่างงานโดยเฉพาะห้องส่วนตัวของสองสามีภรรยาคุณแววมีคำสั่งให้ปิดใส่กุญแจเพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้าไปวุ่นวายกับสิ่งของเครื่องใช้เมื่อปิดห้องเสียแล้วนางชุ่มก็เลยไม่มีงานจะทำเมื่อไม่มีงานเวลาว่างมากขึ้นความคิดอ่านก็ฟุ้งซ่านไปในทางชอกช้ำระกำใจทับทวีคูณนอกจากเข้ากับคุณแววไม่ได้เหมือนแต่ก่อนหล่อนเลยเคว้งคว้างหาหลักเกาะมิได้คนในบ้านทุกคนที่หล่อนเคยตั้งปึ่งอวดศักดาไว้สมัยมีจุฑารัตน์เป็นที่พึ่งต่างก็พากันรวมหัวแอนตี้ชิงชังนางชุ่มไม่มีใครพูดด้วยไม่มีใครใช้สอยไหว้วานแถมข่าวที่วรุณยุพาคู่ปรับกลายเป็นลูกสาวของนางวรีศรีสุรัตน์แม่ไม้ทรงเครื่องที่เคยเป็นขาไพ่ของคุณหญิงพวงแขเจ้านายของหล่อนมาเข้าหูโดยคนในบ้านพูดกันเซ็งแซ่ทำให้แทบจะอาเจียนออกมาเป็นโลหิตวันละหลายครั้งในเวลาเดินสวนกับวรุณยุพาอีกฝ่ายยิ้มย่องผ่องใส ถึงแม้จะไม่เจตนาเยาะเย้ยแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าเยาะเย้ย ในไม่ช้าก็ตัดสินใจนางชุ่มเข้าไปลานางแววในห้องส่วนตัว โดยบอกว่า นายคะ อีฉันจะลาไปธุระสักหน่อยเย็นๆจึงจะกลับ นางแววมองดูแวบหนึ่งแล้วก้มหน้าลงทำงานต่อปากพูดว่า ทำไมแกจะต้องมาบอกลาฉันไหนแกเที่ยวพูดว่าแกเป็นคนของแม่จุฑารัตน์ เมื่อถือว่าเป็นคนของเขาก็ไม่ต้องมาบอกลาฉัน นางชุ่มหน้าสลดนิ่งไปเป็นครู่ตอบว่า คุณจุฑารัตน์เธอไม่อยู่อีฉันไม่ทราบว่าจะลาใคร ถ้าไม่ลาไปเฉยๆเดี๋ยวนายจะไม่พอใจ นางแววไม่พูดด้วยนางชุ่มเลยออกมาจากห้องหน้าบึ้งนึกในใจว่า เราจะต้องไปจากที่นี่ให้ได้ จุดแรกที่หล่อนมุ่งไปก็คือบ้านของจุฑารัตน์อ้อนวอนขอมาอยู่ด้วยพร้อมทั้งเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทางบ้านพวงแขหลังจากจุฑารัตน์ออกมาแล้วให้ฟังอย่างถี่ถ้วน แถมแต่งเติมเสริมต่อเอาตามนิสัย อีฉันโทรศัพท์มาเรียนคุณแล้วก็รออยู่นึกว่าคุณจะกลับไปค่ำวันนั้น ทำไมแกไม่บอกฉันด้วยว่าเขามีเลี้ยงกันฉันไป แต่พอเห็นเขาเลี้ยงกันสนุกสนานฉันก็เลยกลับเขาเลี้ยงเรื่องอะไรกัน นางชุ่มหน้าเผือด จริงค่ะ อีฉันลืมนึกถึงเรื่องนั้นเสียสนิท เพราะใจคิดจะให้คุณกลับไปอย่างเดียว คืนนั้นเลี้ยงส่งคุณจิต และเลี้ยงแสดงความยินดีที่เขาจะมั่นกัน ใครมั่นกับใคร จุฑารัตน์ซัก คุณชายกิติพงศ์กับคุณหญิงออนเกษมสิคะ เขาจะมั่นปลายเดือนนี้ งั้นที่เขาพูดก็เป็นความจริง จุฑารัตน์หน้าซีด พูดอ่อยๆ แทบจะไม่มีเสียง นางชุ่มไม่พูดเรื่องนี้ต่อไป เพราะหล่อนเคยเป็นตัวการยุให้เรื่องกินแหนงแคลงใจกันเกิดขึ้น คราวออนเกษมตามหม่อมแม่ไปพัทยา และจุฑารัตน์ตามไปตบตีก็เพราะหล่อน เรื่องที่หล่อนเสนอต่อไปก็คือ เลี้ยงแสดงความยินดีที่นางวรุณยุภาได้พบและรู้จักพ่อแม่จริงๆของมันด้วยค่ะ แทบจะไม่เชื่อเลยว่ามันจะเป็นลูกของคุณวรี ไม่น่าเชื่อจริงๆ จุฑารัตน์ตื่นตะลึงในข่าวนี้มาก เพราะขึ้นชื่อว่าคนที่หล่อนเกลียดแล้ว อยากจะให้เลวทรามต่ำช้าอยู่เช่นนั้น หรือให้เลวมากลงไปอีก แล้วมันเป็นไปได้ยังไงล่ะ แปลกนะ อีนางนี่อีกคนที่คุณจิตโอมันนัก โอจนเราจะไปกระทบกระทั่งมัน เป็นไม่ได้ อีฉันก็ไม่รู้ละเอียดค่ะ ตั้งแต่คุณออกจากบ้านมาแล้ว มันรุมกันเล่นงานอีฉันทุกคน ทั้งหัวงอกหัวดำ มันหาว่าอีฉันเป็นพวกคุณ อีฉันเฝ้ารอรอ แต่ก็ไม่เห็นคุณกลับไปสักที คุณจิตเขาไม่อยู่ ฉันจะกลับเข้าไปก็น่าเกลียด แล้วก็ไม่รู้จะเข้าไปด้วยวิธีใด อีฉันจะขอมาอยู่กับคุณที่นี่ด้วยคนได้ไหมคะ อยู่ที่นั่นทนมันพูดประชดประชันไม่ไหว ที่นี่ก็ไม่ใช่บ้านของฉัน เป็นบ้านของพ่อแม่ ต้องถามดูก่อน และบ้านเราก็คับแคบ ไม่ใคร่มีงานอะไรจะให้ทำ คนเก่าก็ยังอยู่ ชุ่มต้องรอต่อไปก่อนนะ ให้ฉันถามแม่ดูก่อน และจะบอกไปให้รู้ จุฑารัตน์ไม่กล้าที่จะกล่าวความจริงว่า แต่ลำพังหล่อนคนเดียวที่กลับมาสู่อ้อมอกบิดามารดา ก็ถูกมารดาผู้มีพระคุณ พูดจากระแนะกระแหน แดกดันอยู่แทบทุกวัน จนหล่อนจะช้ำใจตายอยู่เช่นเดียวกัน เช่น วันนี้ เข้า เช้า หล่อนติว่ากับข้าวไม่อร่อย คุณนายจำปาก็ประชดว่า ถ้าแกอยากจะกินของดีที่อร่อย แกก็ต้องไปอยู่บ้านโน้นสิ มาอยู่ที่นี่ทำไม แกรู้หรือเปล่าว่าตั้งแต่แกกลับมาอยู่บ้านทำให้พ่อแม่หนักใจเพียงใด เงินก็ขอแม่ใช้ งานแกก็ไม่ทำ และยังจะติโน่นตินี่ ความบีบคั้นทำให้จุฑารัตน์อยู่เฉยไม่ได้หล่อนออกไปพบปะเพื่อนฝูงเพื่อจะหางานเมื่อเพื่อนแสดงความสงสัยว่าทำไมหล่อนจะต้องทำงานอีกในเมื่อสามีของหล่อนเป็นหลานคุณหญิงพวงแขและอยู่ในบ้านเดียวกันด้วยคุณหญิงพวงแขเป็นเศรษฐีมีเงินมากใครๆก็รู้กันทั่วจุฑารัตน์จำเป็นต้องระบายสี แต้มสีดำให้แก่ผู้ใกล้ชิดเพิ่มคะแนนความสงสารให้แก่ตัวเองมากขึ้น โดยอ้างว่า นั่นเป็นความเข้าใจของบุคคลภายนอกซึ่งแท้จริงนั้นคุณหญิงพวงแขไม่ชอบหล่อนเพราะหล่อนเป็นเมียที่อนุจิตหาเองตามใจชอบเมื่อไม่ชอบคุณหญิงก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรคันอนุจิตไปต่างจังหวัดหล่อนก็ต้องกลับมาอยู่บ้านชั่วคราวและหางานทำเพื่อนๆต่างพากันเห็นใจและสงสารเพราะเชื่อว่าทุกอย่างที่จุฑารัตน์เล่าเป็นความจริงช่วยแนะนำให้หล่อนซึ่งพูดภาษาอังกฤษได้บ้างเยอรมันนิดหน่อยเข้าทำงานเป็น receptionist ในโรงแรมที่ใหญ่โตโอ่โถงเพิ่งจะเปิดใหม่แห่งหนึ่งทางสาทรจุฑารัตน์จะเริ่มเข้าทำงานในเร็วๆวันนี้ ลุกขึ้นเดินหายเข้าไปในห้องเมื่อกลับมามีธนบัตรใบละ5 บาทติดมือออกมาส่งให้นางชุ่ม1แผ่น ชุ่มเอาไปเป็นค่ารถนะฉันกำลังจะได้งานทำอยู่ในวันสองวันนี้ถ้าได้งานบางทีฉันจะย้ายไปอยู่ไปหาบ้านอยู่ต่างหากเป็นอิสระส่วนตัวเมื่อนั้นแหละฉันจะให้ชุ่มไปอยู่ด้วยอดทนอยู่ไปก่อนเถอะหรือไม่บางทีคุณจิตเขากลับมาเขามางอชวนฉันให้กลับฉันก็จะไปอยู่ที่นั่นอีกตอนนี้ไปอยู่ไม่ได้พวกนั้นมันคงจะเล่นงานฉันงอมไปเหมือนกัน ใจของนางชุ่มนั้นไม่อยากจะไปอยู่บ้านพวงแขเสียแล้วด้วยเหตุแวดล้อมหลายประการดังนั้นเมื่อออกจากบ้านหลวงรอนรานทยานรบหล่อนแวะไปตามบ้านใหญ่ๆอีกหลายแห่งซึ่งเคยรู้จักกันเพื่อของานทำบางบ้านถามหล่อนว่าอยู่กับคุณหญิงได้เงินเดือนเท่าใดครั้นหล่อนตอบว่าได้เดือนละ300 บาทก็ถูกย้อนถามว่าได้เงินเดือนดีแล้วทำไมจึงจะออกเสียล่ะ หล่อนอ้ำอึ้งสักครู่ก่อนตอบว่าไม่ถูกกับคนในบ้านจึงอยากจะออกมาหางานทำใหม่คุณนายบ้านนั้น กลับตอบว่า เจ้านายใจดีให้เงินเดือนแพงพอสมควรแม่ชุ่มก็ควรจะอยู่กับคุณหญิงต่อไป เราเป็นคนเก่าคนแก่ของท่านรู้อกรู้ใจท่านดีแล้วถ้าจะมาอยู่กับฉันก็ได้แต่เงินเดือนที่นี่ฉันให้น้อยอย่างมาก ฉันให้ได้อย่างมากก็เดือนละ150 บาทเท่านั้นให้มากนักไม่ได้เพราะบ้านของฉันเป็นบ้านเล็กไม่มีงานอะไรและก็ไม่แน่ใจว่าแม่ชุ่มจะถูกคอกับคนเก่าของฉันหรือเปล่า นางชุ่มตระเวนต่อไปอีกบ้านหนึ่งซึ่งต้องการคนงานแต่ปรากฏว่าเขาต้องการคนเลี้ยงเด็กอ่อนนิสัยของนางชุ่มไม่รักและไม่ชอบเด็กเลยเลยไม่ตกลงแวะไปที่สำนักงานจัดหางานผู้จัดการบอกว่าจะให้ไปทำงานซักรีดที่บ้านฝรั่งเขาให้เงินเดือนเดือนละ400 บาทแต่ต้องหาอาหารกินเองฝรั่งไม่มีข้าวให้กินและเฉพาะเดือนแรกต้องหักค่านายหน้าร้อยละ20 บาทนางชุ่มคิดแล้วไม่ตกลงในที่สุดก็ต้องหันกลับมาสู่บ้านพวงแขด้วยความทุกข์หนักไม่มีอนุจิตไม่มีจุฑารัตน์ก็เท่ากับไม่มีงานและเงินเดือนเล่าคุณแววจะจ่ายให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ได้ความทุกข์ แล้วเงินเดือนเล่าคุณแววจะจ่ายให้หรือเปล่าก็รู้ไม่ได้ความทุกข์ความคิดมากทำให้นางชุ่มเริ่มไม่สบายอาหารกินไม่ได้ก่อนเป็นประถม นอนไม่หลับเป็นประการที่สองภาพวรุณยุพาศัตรู number หนึ่ง ซึ่งในระยะนี้เปล่งปลั่งเพราะบุญบารมีมีราศีขึ้นใครๆทั้งบ้านพากันโอบางคนเช่นเมียนายแผนคนรถเคยเรียกแม่รุนเฉยๆแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนั้น บัดนี้นางชุ่มได้ยินกับหูว่าหล่อนเรียกคุณรุน นำสมัยก่อนคนอื่นโดยไม่กระดากปากหากมีคนค่อนหล่อน ก็ตอบหน้าตาเฉยว่า แต่ก่อนเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเป็นเด็กที่ไหนเราเรียกเขาแม่รุนได้เดี๋ยวนี้เรารู้แล้วรู้กันทั่วว่าเขาเป็นลูกเศรษฐีมีเงินลูกคุณวรีคุณนเรศเราเรียกอย่างเก่ามันจะน่าเกลียดเขาจะว่าคนบ้านเจ้าบ้านนายไม่รู้จักธรรมเนียมมันจะเสียถึงนายและการเรียกเขาว่าคุณฉันก็ไม่เห็นมันจะเสื่อมเสียหรือขาดทุนที่ตรงไหนใครจะว่าฉันประจบประแจงก็ช่างเถอะฉันไม่ถือดีกว่าดีกว่าไปเลียแข้งเลียขาคนอื่นจริงไหมยาย หล่อนพูดและหันมาทางยายปิ่นแม่ครัวทำยิ้มยิ้มคล้ายจะเยาะ นางชุ่มกำลังจะกินข้าวกลืนไม่ลงเหมือนมีหนามผุดอยู่รอบลำคอภายในเจ็บปวดยิ่งกว่าเป็นโรคทอนซิลอักเสบเสียอีก เออฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันแต่จะปุบปับเรียกเร็วนักเขาก็จะหาว่าอีแก่หัวประจบก็เลยเรียกไปอย่างเก่านั่นแหละแม่รุนเขาก็ดี ไม่ถือยศถือศักดิ์เคยยังไงก็อย่างนั้นไม่เหมือนคนอื่นเจ้ายศเจ้าอย่าง กินบนที่นอนทำวางปึ่งว่าข้าเป็นลูกท่านหลานเธอ คนพนั้นมันเบ่งได้ไม่นานหรอกแกเอ้ย มันก็อึ่งอ่างในกะลาครอบมันจะใหญ่สักแค่ไหนหรือไม่ก็กิ้งก่าได้ทองพอทองมันหลุดจากคอ มันก็กิ้งก่าธรรมดาธรรมดานี่เอง ยายปิ่นว่า ลองเป็นคนอื่นเขาก็ต้องวางท่าเตะท่าว่าข้าเป็นลูกเศรษฐีคุณวรีแกย่อยเมื่อไหร่แผนมันว่าบ้านเขาใหญ่มีรถยนต์ใช้ตั้ง2-3 คันนี่เขาเคยยังไงก็ยังงั้นกินข้าวในครัวเหมือนอย่างทุกวันคุณแววจะให้ไปกินกับแกเขายังไม่ไป บอกว่ากินกับคุณแววไม่สนุกทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนี่แหละเขาเรียกว่าผู้ดีตกยากผู้ดีแท้ล่ะไอ้ที่มันวางก้ามดูถูกคนจนหาว่าเป็นคนละชั้นเขาเรียกว่าปูดีไม่ใช่ผู้ดีนานๆไม่มีใครซื้อก็เลยกลายเป็นปูโพรก แสบเนาะอันนี้ <laughs> เขียนได้ท่านเขียนได้สะใจว่ะ เสียงวรุณยุพาถามว่า ปูโพรกเป็นยังไงยาย เธอเดินเข้ามาในครัวพอดีเพื่อจะกินข้าวอย่างเคย บังเอิญได้ยินคำสุดท้ายของยายปิ่นเข้า ตรงมุมโต๊ะในเงามืดของครัว มีนางชุ่มนั่งหน้าจ่อยกำลังจะกินข้าวอยู่เหมือนกัน เวลาที่เขากินข้าวพร้อมหน้ากันหลายๆคนนางชุ่มไม่กล้าเข้ามาร่วมวงไพบูลย์ด้วยกลัวถูกกระทบสู้แอบมาเวลาไม่มีใครก็ยังมาพบเมียนายแผนซึ่งมาช่วยทำกับข้าวโดนกระแนะกระแหนเข้าอีกอุตส่าห์กินข้าวจานน้ำกับปลาเค็มแล้วยังมิสามารถจะกลืนลงคอได้ ปูโพรกก็เป็นปูที่ไม่มีเนื้อไงล่ะ เราพูดถึงผู้ดีกับปูดี ยายปิ่น ย้ำแล้วยิ้ม กับข้าวยายแบ่งไว้ให้อยู่ในตู้แน่คุณแววแกเรียกยายไปสั่งว่าให้แบ่งกับข้าวไว้ให้ต่างหากเป็นพิเศษทุกมื้อ ขอบใจจ้ะยาย ที่จริงไม่จำเป็นเคยยังไงก็อย่างนั้นดีกว่าอาหารการกินไม่แปลกวรุณยุพาตอบ กลางวันกับเย็นนี้ยายไม่ต้องแบ่งไว้ให้นะจ๊ะฉันจะไม่อยู่ฉันจะไปเรียนภาษาอังกฤษพิเศษกับแหม่มเสร็จแล้วพ่อนเรศจะแวะไปรับไปทานอาหารกลางวันวันนี้วันเกิดคุณแม่วรีตอนเย็นไปทานที่บ้านคุณแม่โน่น คงจะมีการเลี้ยงใหญ่สินะ ยายปิ่นซักไซ เขาว่าบ้านท่านสวยมากยายอยากไปเห็นสักที ตรงข้าม คุณแม่ไม่ได้บอกใครเลยจะยาย เราจะกินข้าว3 คน พ่อแม่ลูก และจะไปดูหนัง หนูจะค้างกับคุณแม่ ให้คุณแม่ชื่นใจสักคืน และนี่คุณจะไปเมืองนอกเมื่อไหร่คะ เมียนายแผนถามขึ้นบ้าง อีกนานจ้ะ กว่าจะหาโรงเรียนได้ คุณพ่อจะให้ไปออสเตรเลีย ไปแล้วอย่าลืมพวกอีฉันนะคะ ฉันไม่ลืมใครง่ายๆหรอก แม้แต่คำพูดของคนที่เคยด่าเคยว่าฉันไว้ต่างๆนานา ฉันก็ยังจำได้เสมอ และทำไมจึงจะมาลืมคนที่เคยดีต่อฉันได้ ยายอย่างนี้ ฉันลืมไม่ได้แน่ๆ ขอให้จริงเถอะแม่คุณ แม่มหาจำเริญ คำพูดเหล่านี้ทำให้นางชุ่มต้องหยุดกินข้าว เอาข้าวในจานลุกไปเทรวมไว้ในถังขยะ เพราะกินไม่ลง ล้างจานเก็บเข้าที่ก่อนจะออกไปจากครัว และเริ่มล้มเจ็บ เป็นไข้ทั้งใจ และไข้ปวดหัวตัวร้อน นอนซมอยู่ในห้อง 2-3 วันต่อมา โดยไม่มีใครสนใจหรือเอาใจใส่คอยไต่ถาม เมื่อเป็นแรกๆ หล่อนออกไปซื้อยาแก้ไข้ที่เขาโฆษณามากิน อาการไม่ดีขึ้นกลับหนักลง ในที่สุดลุกไม่ขึ้น ต้องนอนซมอยู่ในห้องตลอดทั้งกลางวันกลางคืน จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง วรุณยุพาลงไปกินข้าวตามเคย เธอปรารภกับสมพิษว่า เอ๊ะ หมู่นี้ไม่เห็นแม่ชุ่มเลย แกหายไปไหน สมพิษตอบว่า ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกัน เขาไม่อยู่กระมัง งานการก็ไม่มีทำ เจ้านายเขาไม่อยู่ทั้งคู่ คงไปเที่ยวสบายใจเฉิบ ยายปิ่นเดินเข้ามาในครัว ถูกวรุณยุพาถามว่า แม่ชุ่มเขาไม่อยู่หรือยาย อยู่ เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงคางฮือๆอยู่ในห้อง เขาเป็นอะไรจ๊ะยาย คงจะไม่สบายกะมั้ง ข้าวปลาไม่เห็นมากิน คนเพนีนี้ไม่อยากพุทโธ ตอนเจ้านายเขาอยู่ เขามีปอกคอใส่ เขาวางท่าจนเราไม่เข้าไม่ถึงเขาทีเดียว ยายปิ่นบ่น งูเห่า ไม่มีใครอยากจะไปทำบุญทำคุณกับมัน ดีไม่ดีพอนายมันกลับมา มันจะแหวงเล่นงานเราอีก วรุณยุพานิ่งคิด เมื่อวานนี้เอง วรี ผู้มารดามารับเธอไปลองเสื้อที่ตัดไว้ แล้วพาแวะไปบ้าน โอ้โลมปลอบถึงความในใจว่า เหตุใดลูกจึงไม่มาอยู่กับแม่ วรีพูดว่า หนูลำบากมามากพอแล้ว หนูควรจะมาอยู่กับแม่ หาความสุขใส่ตัวบ้าง อีกไม่ช้าก็จะไปนอก คุณหญิงท่านไม่ใช่ไรผู้คน คนของท่านมีเยอะแยะ บ้านของเราหรือ ดูสิ ใหญ่โตไม่แพ้บ้านอื่น และแม่ก็อยู่คนเดียว ไม่มีคนอื่นปะปน ทำไมหนูไม่มา หนูมีอะไรติดขัดอยู่ทางโน้นหรือ เธอตอบว่า เปล่า หนูไม่มีอะไรมาก นอกจากจะยังไม่อยากมาเท่านั้นค่ะ วรีนิ่ง มองหน้าเธอถามว่า หนูรักคุณจิตใช่ไหม วรุณยุพาหน้าแดง เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ถูกถามเรื่องชนิดนี้ หนูรักคุณจิต เปล่าค่ะ ไม่เคยคิด คุณจุฑารัตน์เขาออกจะยังกระเสือ แล้วเธอก็หัวเราะ และนึกว่าถ้าเธอไม่เล่าถึงความตั้งใจ มารดาก็คงเข้าใจผิด เธอจึงเล่าว่า เมื่อมาอยู่กับคุณหญิงใหม่ๆ ถูกนางชุ่มรุกรานต่างๆนานา จนเธอสาบานไว้ทั้งในใจและนอกใจ เธอจะต้องเอาชนะคนคนนี้ เรียกเธอคุณให้จงได้ วรีหัวเราะอย่างขบขัน พุทโธ ลูกเอ๋ย เอาเงินให้แกสักร้อยสักช่าง แกก็เรียกได้ ไม่ยากเลย ถ้าหนูกระดากไม่อยากทำ แม่จะให้แกเอง ให้500เอา วันนี้เอาไปให้แก วานคนอื่นให้ก็ได้ บอกว่าแม่ฝากไป หนูไม่ชอบวิธีนั้นค่ะแม่ หนูไม่ชอบวิธีนั้นค่ะ คุณแม่ หนูจะไม่ใช้เงิน คงจะมีสักวันหนึ่งที่แกจะต้องเรียกหนูว่าคุณวรุณ ด้วยความเต็มใจ เงินให้เขาก็เท่ากับจ้างให้เขาเรียก ลับหลังเขาจะอาจจะเรียกหนูอีก็ได้ หนูจะเอาชนะแกด้วยความดี มันจะมีประโยชน์อะไรกับคนเช่นนั้น วลีเปรย คนบางคนเราทำดีเท่าใด เขาก็ไม่รู้ไม่เห็น ไม่สนใจ คอยแต่ร้ายกับเราท่าเดียว แม่ว่าเสียเวลา และอีกกี่ปี แม่จะได้อยู่กับลูก พอดีแม่แก่ตาย หรือไม่ก็แม่ชุ่มแกจะตายเสียก่อนก็ได้ เธอเห็นใจมารดาเป็นอย่างมากในเรื่องนี้ และทันทีเมื่อทราบว่านางชุ่มป่วย โดยไม่มีใครสนใจ ความคิดบางอย่างก็เกิดขึ้นแวบหนึ่ง ยายปิ่น แกพูดของแกถูกเหมือนกัน ขึ้นชื่อว่างูเห่าแล้ว เขามักจะหลีกเลี่ยง ไม่พยายามไปทำบุญคุณให้กับมัน ดูแต่ชาวนาสิ เห็นมันนอนหนาว เอามาประคบประหงม พอมันหายหนาว มันก็บูชาโทษ โดยการกัดเสียจนตายทันที แต่ทางพระธรรมที่เคยได้อ่าน ได้รู้ ได้ยิน มาเป็นทำนองว่า งูก็งูเถอะ ถ้าเราแผ่เมตตาจิตให้แก่มัน มันอาจจะเลื้อยหลีกไปเสีย ไม่ทำร้ายเรา ความคิดทั้งสองอย่างเกิดขึ้นในสมอง ทั้งฝ่ายเสนอและฝ่ายค้าน จนในที่สุดฝ่ายชนะบังคับให้วรุณยุพาเมียงมองเข้าไปที่ประตูห้องนอนนางชุ่ม ในวันรุ่งขึ้นเวลาเช้า ประตูห้องที่อยู่คนเดียวไม่ปะปนกับใครนั้นปิดสนิท แต่ไม่ได้ใส่กลอน วรุณยุพาลองผลักเบาๆ ก็เปิดออก ถามเห็นแม่ชุ่มนอนตะแคงหลับตาหันหลังให้ เธอย่องเข้าไปเบาๆ ถามว่า แม่ชุ่ม เป็นอะไรไป นางชุ่มหยุดคราง ถามก่อนว่า ใคร แจ๋วเหรอ ไม่ใช่แจ๋ว ฉันเองวรุณยุพา นางชุ่มตกใจ พลิกกลับมาทันที เบิ่งมองผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้า คล้ายไม่เชื่อสายตา เข้ามาทำไม ใครใช้ให้มา ไม่มีใครใช้หรอก ฉันเข้ามาเอง จะมาถามว่าเป็นอะไร จะให้ฉันช่วยอะไรบ้างก็บอกมา วรุณยุพาพูดเบาๆ เสียงเรียบ เป็นปกติ นางชุ่มนิ่งอยู่นาน หันหลังกลับไปดังเก่า ยังมีฤทธิ์งอน เจ้าพยศอยู่ ช่างเถอะ ไม่ต้องมาทำใจดีหรอก ออกไปซะดีกว่า ตามใจ วรุณยุพาว่า ยิ้มอย่างหมั่นไส้ เจ็บจนหน้าซีดแก้มโบ แล้วยังงอน เดินออกมาเสียจากห้องนั้น สักครู่กลับไปถามใหม่ว่า แม่ชุ่ม หิวข้าวไหม จะเอามาให้ บอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับฉันยังไง นางชุ่มว่า แต่ในใจนั้นหิวแทบใจขาด หล่อนลุกไปไม่ไหว เมื่อกี้พอลุกขึ้นก็เวียนศีรษะ หน้ามืดไปหมด ตามใจ วรุณยุพาพูดแล้วก็ออกไปเสีย ตอนกลางวันเธอกลับมาจากเรียนพิเศษ ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เข้าไปในครัว ได้ยินเขาพูดกันว่าแม่ชุ่มไม่ได้ออกมากินข้าวเลย หญิงสาวจัดแจงหาหม้อมาทำท่าจะต้มข้าวต้ม เมียนายแผนถามว่า คุณจะทำอะไรนั่น ข้าวต้ม อยากกินข้าวต้ม ยายมีอะไรบ้างจ๊ะที่กินกับข้าวต้มได้ มีไข่เค็มอยู่ในตู้ ยายปิ่นบอก ทำหน้าพิศวง อีฉันต้มให้คุณก็ได้ เมียคนรถรับอาสาอย่างอยากจะเอาใจ คนชาตาขึ้นเป็นเช่นนั้นเอง ใครๆก็อยากจะทำให้ ไม่ว่าจะแตะอะไร มีคนรับอาสาทันที ขอบใจ ฉันอยากทำเอง วรุณยุพาไม่ยอม เธอทำเองโดยตลอด เสร็จแล้วตักข้าวใส่ชาม ผ่าไข่เค็มใส่จานไปอีก ทั้งสองอย่างใส่ถาดใบเล็กถือเดินเข้าไปที่ห้องนางชุ่มเปิดประตูเข้าไปวางถาดข้าวต้มไว้ข้างๆที่นอนเรียกว่า แม่ชุ่มกินข้าวต้มเสียสิ นางชุ่มยังไม่ทันหันมามองเธอก็ออกมาจากเสียห้องนั้นทันที ไม่อยู่รอดูกริยาท่าทางของนางชุ่มว่าหล่อนจะแสดงอย่างไรบ้าง และในตอนบ่ายเธอกลับมาแง้มประตูดูเห็นนางชุ่มหลับสนิทเธอก็เอายาแก้ไข้วางไว้ให้กับน้ำชาแก้วหนึ่งยกถาดซึ่งบรรจุข้าวต้มที่หมดเกลี้ยงจานนั้นออกมาล้างทำความสะอาด ในตอนเย็นตั้งใจว่าจะไปหาข้าวให้กินอีกแต่พอดีไม่ว่างคุณหญิงมีธุระใช้เธอให้ออกไปหาซื้อผลไม้และเครื่องกระป๋องกว่าจะกลับมาก็เย็นมาก นเรศมาคอยอยู่เพื่อรับลูกสาวไปกินข้าวค่ำนอกบ้านกลับมาส่งเกือบ3 ทุ่มนึกขึ้นได้ก็ดึกเกินไปเสียแล้วแต่ก็ได้ผลเกินคาดถึงเวลากินนางชุ่มก็คอยหวังว่าวรุณยุพาจะเข้ามาอีก แต่หล่อนผิดหวังแล้วก็กระวนกระวายใจผสมกับความหิวตลอดคืนยาหอมยาแก้ไข้หล่อนกินทั้งสองอย่างสลับกันค่อยทุเลาจนลุกขึ้นได้ที่จริงหล่อนเป็นโรคใจถ้ามีใครดีต่อหล่อนโรคนั้นก็มีอาการกระเตื้องขึ้นฉะนั้นพอวรุณยุพาเยี่ยมหน้าเข้าไปตอนเช้า แม่ชุ่มก็ยิ้มอายๆกระดากชอบกล ถึงกับลั่นวาจาออกมาว่า นึกว่าคุณรุณจะไปเสียแล้ว วรุณยุพาทำไม่รู้ไม่ชี้ถามว่า ไปไหน ไปกับอยู่กับคุณแม่ของคุณนะสิ ยังหรอกฉันยังไม่ไป จนกว่า แต่ก็ช่างมันเถอะเราลืมเรื่องเก่าๆกันเสียดีกว่าฉันดีใจที่แม่ชุ่มลุกนั่งได้แล้วเมื่อเย็นฉันออกไปข้างนอกคุณพ่อมารับไปกลับมาดึกมากมีใครเอาข้าวมาให้แม่ชุ่มกินหรือเปล่า ใครเขาจะเอามาให้ ไม่มีใครหรอกไม่มีใครมีแก่ใจเลย นางชุ่มควานหาผ้ามาเช็ดน้ำตาตอบเสียงสั่นว่า ไม่มีใครเขาเอามาให้หรอกคุณไม่มีใครเขามีแก่ใจหรอกเขาเกลียดฉันทั้งนั้น วรุณยุพายิ้มอย่างผู้มีชัยชนะพูดเบาๆว่า ไม่มีใครเขาเกลียดแม่ชุ่มหรอกถ้าแม่ชุ่มไม่จงเกลียดจงชังเขาก่อน รอหน่อยนะฉันจะไปเอาข้าวมาให้กิน การชนะความชั่วด้วยความดีบางทีก็ได้ผลทันตาเหมือนกันไม่ต้องรอไปนานหรือปราศจากผลดังที่คนอื่นเคยเข้าใจ จบบทที่ 52